สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ทรงสวยดูดีนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ กับรุ่นนี้เลยเชฟโรเลตนะคะ รถกระบะปี สองพันสิบห้า ค่ะคันนี้ กระบะพร้อมใช้นะคะ แจ้งจดในปี สองพันสิบห้า ไปตามสภาพนะคะ ดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะทุกท่านสภาพตามรูปนะคะ เบื้องต้น เครื่องดีค่ะ สีสวย แอร์เย็นนะคะ กระจกขึ้นลงครบค่ะ ใช้งานได้ปกติ แคปเปิดได้ภายในกว้างๆขึ้นลงสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น โลค่ะ รถมีเล่มมีเอกสารให้ครบ พร้อมโอนได้เลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนด้วยค่ะ รถอยู่ที่สว่างดินแดนจังหวัดสกลนครค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถด้วยตนเอง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นเบอร์โทรของผู้ขายนะคะ นัดไปดูด้วยตนเองค่ะทุกท่านเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ